สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เช็ค LALISA ของลิซ่า BLACKPINK พุ่งกระฉูดทะลุเพดาน ยังปังอย่างต่อเนื่องมิวสิกวิดีโอเพลง LALISA ผลงานเดี่ยวลิซ่า BLACKPINK เหตุทุบสถิติไม่หยุดล่าสุดก็มียอดวิวทาง YouTube ผ่านหลัก 300 ล้านวิวภายในเวลาแค่ 47 วัน นับตั้งแต่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 10 กันยายน ขึ้นแท่นมิวสิกวิดีโอของศิลปินหญิงเดี่ยวเคป๊อปที่มียอดวิวทะลุ 300 ล้านเร็วที่สุดแซงหน้าเพลงโซโล่ของเพื่อนร่วมวงอย่างเจนนี่ที่เคยทำไว้ 6 เดือนกับ 1 วันได้สำเร็จท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ